ก็คือ เลข7นะครับผม คือตัวนี้นะครับ07นะเข้าเลข7นะครับผม มาดูสูตรปักหลักนะครับผมปักหลักรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลัก3ตัวนะครับผมมาได้ทั้งบนและล่างนะครับมาได้ทั้งบนและล่างปักหลัก3ตัวนะครับเรามาดูสูตรคำนวณกันนะครับว่าจะคำนวณแบบไหนนะครับ เอาหลัก10นะครับ หลัก10ของรางวัลที่1นะครับผมก็คือเลข0นะครับ บวกด้วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ของรางวัลที่1นะครับก็คือ8นะครับ บวกด้วย หลัก10เลขท้าย2ตัวนะครับก็คือเลข3นะครับผม0บวก8เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11นะครับ เอาแต่เลข1ตัวท้ายนะครับผม มาบวกกับเลขคงที่ของเรานะครับเลขคงที่ของเราก็คือเลข5นะครับผม1บวก5นะครับ เท่ากับ6นะครับ เอา6มาบวก1นะครับผม6บวก1เท่ากับ7 7บวก1นะครับ เท่ากับ8นะครับ เท่ากับว่าได้6 7 8เลขเด่นนะครับผม6 7แล้วก็8นะครับเลขเด่นของเราคือ6 7 8นะครับ มา1ตัวแน่นอนนะครับผม เราไปดูกันนะครับว่า งวดวันที่17กุมภาพันธ์ออกอะไรนะครับเราไปดูครับ งวดวันที่17กุมภานะครับ ออกนะครับ597 57นะครับปรากฏว่านะครับผมปรากฏว่า7นะครับ7เข้านะครับผม7เข้าบนและล่างนะครับ7เข้าบนและล่างนะครับ7เข้าบนและล่างนะครับ เรามาดูงวดต่อมานะครับผมงวดต่อมา17กุมภาพันธ์2565นะครับผมเอาเหมือนเดิมนะครับ9นะครับ9นะฮะ บวกครับ บวก7ตัวนี้นะครับ7บวกตัวนี้นะครับ5นะครับ9บวก7เท่ากับ16นะครับ6บวก5นะครับ16บวก5เท่ากับ21นะครับ เอาแต่เลข1เหมือนเดิมนะครับ1บวก5นะครับคงที่ของเรานะครับผม เท่ากับ6นะครับ6บวก1นะครับผมเท่ากับ7 7บวก1นะครับเท่ากับ8เหมือนเดิมนะครับได้6 7 8นะครับ6 7 8นะครับ งวดถัดมานะครับผมมาดูเลขงวดถัดมานะของเราได้6 7 8นะครับ งวดถัดมาเลขออกนะครับ เลขที่ออก 905 นะครับ 07 นะครับ ปรากฏว่า เลขที่เข้าก็คือ เลข 7 นะครับผม คือตัวนี้นะครับ 07 นะ เข้าเลข 7 นะครับผม มาดูนะครับ งวดที่ 1 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ เราไปคำนวณเป็นของเดือนเมษาเนาะ คำนวณย้อนหลังนะครับ งวดต่องวดนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็เราจะไปดูกันว่างวดวันที่นะ งวดวันที่ 16 เมษายนนี้จะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ เราค่อยๆบวกกันไปแบบนี้นะครับ บวกตามอาจารย์ได้เลยนะครับ บวกหลายๆรอบจะได้ชินจะได้จำได้นะครับผมว่า ตัวนี้ควรบวกแบบนี้นะครับ ตัวนี้ควรบวกแบบนี้นะ ลองจับมาบวกตามดูนะครับ ว่าบวกถูกหรือเปล่านะครับ 0 นะครับ บวก 5 นะครับ บวก 0 นะครับ เท่ากับนะ 0 บวก 5 บวก 0 เท่ากับ 5 นะครับผม เราก็เอา 5 มาบวกกับเลขคงที่นะครับ 5 บวก 5 เป็น 10 นะครับ 10 เราแต่ 0 นะครับ 0 บวก 1 เท่ากับ 1 นะครับ เราแต่ตัวท้ายนะ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นะครับ ได้ 0 1 2 นะครับ เลขเด่นของเราได้ 0 1 2 นะครับ มาดูผลงวดวันที่ 16 มีนานะครับ ว่าออกอะไรบ้างนะครับ ออก 867 กับ 03 นะครับ ปรากฏว่าหลักที่เข้าก็คือหลัก 0 ของเรานั่นเองนะครับ คือ 0 ตัวนี้นะครับ ถูกนะครับ เรามาดูงวด 16 มีนานะครับผม เพื่อที่จะไปดูเป็นของงวดนะครับ ไปดูเป็นของงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ เราเอา 16 มีนามาคำนวณนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เอา 6 มาตั้งนะครับ 6 บวก 7 นะครับ บวกนะครับ บวก 0 นะครับ เท่ากับนะครับผม 6 บวก 7 เท่ากับ 13 นะครับ เอาแต่ 3 เหมือนเดิมนะครับ 3 บวก 5 คงที่นะครับ เท่ากับ 8 8 บวก 1 เท่ากับ 9 9 บวก 1 นะครับ เท่ากับ 10 เอาแต่เลข 0 นะครับผม เลขเด่นที่ได้ก็คือ นะครับ 890 นะครับ เลขเด่นที่ได้ของเราก็คือ 890 นะครับ เราเอามาเด่นแบบนี้นะครับทุกคน 8 แล้วเราเอาอะไรมาใส่ก็ได้ตรงนี้นะ 9 เราอะไรมาใส่ก็ได้ตรงนี้ 0 เราอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ปรากฏว่านะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ เลขที่ออกนะครับผม 618นะครับ กับ10นะครับตัวที่เข้าก็คือเลข0นะครับนี่ คือเลข0นะ ตัวที่เข้าก็คือเลข0นะครับผม เข้านะครับผม ทำแบบนี้อาจารย์ลองทำดูแล้วเข้าประมาณ12งวดนะครับ12งวดติดแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่า16เมษายนนี้นะครับจะเด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ ลองดูนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ1บวก8นะครับ บวก1เท่ากับนะครับ เดี๋ยว16เมษายนนี้ก็คือ จะเขียนให้ดูเป็นชุดๆว่า มันจะมาชุดที่อาจารย์เขียนไว้ไหมก็คืออาจารย์เอาอีกสูตรหนึ่ง มาคำนวณซึ่งมาคำนวณว่ามันจะเข้าไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน1บวก8เท่ากับ9บวก1เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5นะครับ5บวก1 5บวก1เท่ากับ6นะครับ6บวก1เท่ากับ7เราได้เด่นนะครับงวดวันที่1เมษายน2005งวด16เมษายน นะครับ2565นะครับก็คืองวดนี้นะครับ16เมษายน2565นะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือ5แล้วก็6 7นะครับอยู่ในนี้มาแน่นอนนะครับ1ตัวมาแน่นอนนะครับ5 6 7นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า5 6 7ตัวไหนจะมาในงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับ แต่อาจารย์ก็คำนวณเอาอีกสูตรหนึ่งมาเขียนนะครับ เอาอีกสูตรหนึ่งมาเขียนนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะมีนะ5 1นะครับที่อาจารย์ชอบนะครับ5 1 6 1 7 1นะครับ5ไม่ใช่ถูกแล้ว5 8 6 8 7 8นะครับลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับลองเอาไปเสี่ยงดูลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ นี่ตามนี้เลย51 61 71 58 68 78นะครับประมาณนี้นะครับผมลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม นี่ ซื้อรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับเลขตามนี้นะครับ51 61 71 58 68 78นะครับถ้ามาตามที่ เราคำนวณไว้นะครับผม คิดว่าน่าจะมีนะครับคิดว่าน่าจะมี ลองเอาไป เสี่ยงดูนะครับผมอาจจะโชคดีนะครับโอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม กด Subscribe เข้ามาด้วยนะครับ ติดตามอาจารย์ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปอาจารย์นะครับ คลิปต่อไปจะมีอันไหนเด็ดๆนะครับก็คอยติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากที่รับชมครับ